ละครเรื่องนี้สร้าง มาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และติดตามด้วย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำขอมีคนขอมา
ให้ตามต่อต่อไป
อยากให้แต่งเรื่องสุ่มเวลาชีวิต ก่อนไปรับชมฝากทุกคน ช่วยกดติดตามหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ สุ่มเวลาชีวิตเหรอเนี่ย สุ่มหน่อยละกันฉันคงจะไม่ โชคร้ายเหมือนละครสั้นนะ ว่าแล้วนี้เราโชคร้ายขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่ามันสามารถแบ่งให้กันได้นี้ ไปหาเพื่อนในกลุ่มดีกว่า บางที่เขาอาจจะแบ่งให้ฉันก็ได้
ฮือฮือฮือ
สวัสดีทุกคน
นี่อุ๋งเอิงเธอไม่เห็นหรอว่าอุ้มร้องไห้อยู่
อ๋อ คือเราขอโทษ นะว่าแต่อุ้มร้องให้ทำไม
คืออุ้มสุ่มเวลาชีวิตได้สองสัปดาห์
โห ไม่เป็นไรนะอุ้ม ว่าแต่ทุกคนสุ่มได้เท่าไหร่กัน
ฉันได้แปดสิบปี
ฉันได้หนึ่งร้อยปี
ผมได้สองร้อยปี
โห เยอะจัง
ฉันได้สองสัปดาห์ ฮือฮือฮือ
ไม่เป็นไรนะอุ้มเราแบ่งให้
ใช่ต่อพวกเราแบ่งให้นะ
แล้วเธอละอุ่งเอิงได้เท่าไหร่
คือเราสุ่มได้เจ็ดวันอะ
โกหกแน่แน่เลยต้องการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า
ใช่ใช่เธอโกหกใช่ไหมอุ๋งเอิง
เราพูดจริงๆนะ
ไม่เชื่อหรอกเธอชอบโกหกพวกเรา
พอพอเราไปเล่นเกมกันเถอะ
เยปบฉันก็อยากเล่นเกมนะเนี่ย
เล่นแมปอะไรดี
ฉันอยากเล่นแมปสี่คน
แต่เรามีกันห้าคนนะ
อุ่งเอิงก็ไม่ต้องเล่น
เอาฉันก็อยากเล่นนะ
ตามใจอุ้มหน่อยนะอุ้มเอิงอุ้มจะอยู่ได้ไม่นาน
ใช่ใช่อย่าเห็นแก่ตัวเลยนะ
ก็ได้งั้นพวกเธอเล่นกันเลย ไม่มีใครง้อเราเลยช่างเถอะ ไปหาอะไรกินดีกว่า อ้าวอุ้มโทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลอุ้ม ว่าไงมีอะไรเหรอ
คือเราขอโทษนะที่ว่าเธอในกลุ่ม
อ๋อ เรื่องนั้นไม่เป็นไร เราไม่ถือสาหรอก ก็เราเพื่อนกันนี้
ขอบคุณนะ อุ่งเอิง เราไปนอนก่อนนะ
ฝันดีจรา เราก็ไปนอนดีกว่า วันต่อมา
มอร์นิ่งเพื่อนทุกคน
อุ๋งเอิงหายไปไหนเนี่ย
สงสัยจะไปหาอ่อยผู้ชายแน่เลย
ไม่ใช่หรอกมั้งอุ๋งเอิงเป็นคนเรียบร้อยดี
ร้องให้ทำไมอุ้ม
อุ่งเอิงอดีมือ วานนี้โทรมาหาเราดูเราด่าเรา มันโกรธเราที่เราหาเรื่องวานนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะแต่ด่าเราขู่เราว่าจะให้คนมาทำร้ายเรา
โหดจริงๆนะอุ๋งเอิงนี้
เธอไม่มีหลักฐานจะว่าอุ๋งเอิงไม่ได้นะ
ถ้าฉันรู้ว่ามันจะด่าคงอัดเสียงไว้ละถ้าไม่เชื่อถามอุ่งเอิงเลยว่าวันนี้เราได้โทรคุยกันจริง
ผมว่าเรื่องจริงแน่เลยไม่งั้นอุ้มจะร้องให้หรอ
นี่ไงอุ๋งเอิงมานั้นละ
มีอะไรหรอทุกคน
เราขอถามหน่อยดีอุงเอิง
ได้ดีถามมาเลย
วันนี้เธอได้คุยกับอุ้มใช่ไหม
ใช่วันนี้เราได้คุยกัน มีอะไรหรอ
เห็นไหมล่ะ
ผมว่าแล้วต้องเป็นเรื่องจริง
ฉันผิดหวังในตัวเธอมากนะอุงเอิง
หาอะไรกันเนี่ย
พวกเราจำเป็นต้องให้เธอออกจากกลุ่มนะ
ในที่สุดฉันก็ทำให้ทุกคนเกลียดอุ่งเอิงได้สะใจจริง
พวกเราไม่คิดว่าอุงเอิงจะเป็นคนแบบนั้น
ใช่จริงด้วย
บอกแล้วว่าอุ่งเอิงคบไม่ได้ นี้พวกเราปิดเทอมแล้วไปเที่ยวทะเลกันไหม
เอาดิผมว่าก็โอเคนะ
แต่เสียดายเนื้อที่อุงเอิงไม่ได้ไปเห็นบอกอยากไปตลอด
อย่าไปพูดถึงมันเลยเราไม่มีเพื่อนแบบนั้น
อาทิตย์หน้าเราไปทะเลกันนะอย่าลืม
อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆ ก็โดนเตะออกจากกลุ่ม ต้องมีอะไร เข้าใจผิดแน่ๆ ไปหาอะไรกินดีกว่า อ้าวฝนมาได้ไงเนี่ย
ก็เดินมาไงถามแปลก
เธอเป็นอะไรเนี่ย บอกเราหน่อยได้ไหม
เธอทำอะไรรู้แก่ใจ
วันนั้นอุ้มโทรมาขอโทษเราแค่นั้น ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากนี้
จริงหรอ ไม่ใช่เธอโทรหาอุ้มด่าอุ้มแล้วขู่จะทำร้ายอุ้มหรอ
เธอเป็นเพื่อนเราน่าจะรู้ดี
ว่าแล้วเธอไม่ใช่คนแบบนั้น เราขอโทษนะ ที่ไม่ไว้ใจเธอ
ไม่เป็นไร นี่อุ้มต้องทำขนาดนี้ด้วยเหรอ เขาทำทำให้ฉันก็ไม่เคยคุดร้ายกับเขาเลยนะ
สงสัยจะอิจฉาแกที่พวกเรารักแกมากกว่ามันมั้ง ไม่ได้ละต้องไปบอกทุกคนว่าแกไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่ได้นะ ตอนนี้เรามีแค่คำพูดไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย
เอออาทิตย์หน้าเรานัดกันไปเที่ยวทะเลไปด้วยกันไหม
อาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่เป็นไรไม่ว่างหรอเราจะได้หาหลักฐานเอาผิดอีอุ้มด้วย
ก็เป็นวันสุดท้ายของเราเนี่ย ไปหน่อยแล้วกันยังไง ก็มีความสุขครั้งสุดท้าย
อุงเอิงเป็นไรหรือเปล่าทำไมเงียบ
เออ ไม่ได้เป็นไรยายปบเรา ฝันว่าอยากไปทะเลนานมาก ฝันจะเป็นจริงละ
โอเคงั้นไว้เจอกันนะเพื่อนรัก
อาทิตย์ต่อมา
ว้าวสวยมากทะเลเย่ๆ
บ้านนอกจังทำเหมือนไม่เคยเห็น
อ้าวอุ้มทำไมต้องพูดแรง
ก็มันใช่ไหมละทำเหมือนไม่เคยเห็นฉันมาเที่ยวจนเบื่อละ
แล้วมือมาทำไหมอีลูกคุณหนู
พอพอเราไปพักกันเถอะ
ใช่ใช่มาเที่ยวนะ จะทะเลาะกันทำไม
ห้องนี้สวยนะวิวก็ดีมากเลย
ใช่สวยมากเลยพี่โดถ้าเราอยู่ด้วยกันยิ่งดี
อ้าว อุ้มนันโดแฟนกูนะ
เอาหน้าเราแค่ล้อเล่นเองคิดมาก
ใช่ใช่ตุกตาคิดมาก
สวัสดีแขกทุกคน
เอานี้มันอีอุงเอิงนี้
เธอมาทำอะไรที่นี่อุงเอิง
แต่งตัวแบบนี้แม่บ้านชัวร์ อุ้ยจนแบบนี้เราไม่น่าคบเป็นเพื่อนแต่แรกเลย
กูก็ไม่อยากคบคน แบบมึงเป็นเพื่อนเลย อีสันดาน อีควาย อีต่อ
นี่มึงกล้าด่ากูหรอทุกคนดูสิว่ามันซัวขนาดไหน ต่อหน้าทุกคนมันยังกล้าด่าเราเลยหลับหลังจะขนาดไหน
นี่อุงเอิงเธออย่ามายุ่งกับพวกเราเลยนะ
ก็ไม่อยากยุ่งหรอก
นั้นมึงก็ใส่หัวไปสิ
ไม่ได้หรอกเรา มาทำหน้าที่เรา
หน้าที่อะไรทำความสะอาดรออีคนจน ตัวก็สกปรกอีเหม็นจัง
ไม่เหม็นเท่าปากมึงหรอก กูนึกว่ากินขี้หมามาเหม็นมาก
นี่พวกมึงหัวเราะอะไร
เออไม่มีอะไรว่า แต่เธอมาทำอะไรอุงเอิง
เรามาเก็บเงินค่าที่พักอ่ะ
อ๋อ เป็นแค่แม่บ้านจริงๆ เอาไปไม่ต้องถอนถือว่าทำบุญละกัน
ขอบคุณพระคุณมากนะ เป็นแล้วอยู่นานไหม ได้เหม็นปาก ฮ่าฮ่าฮ่า
อีอุ่มเอิงมึงได้เจอดีแน่เลย
ไปพวกเราไปเล่นน้ำกันเถอะ
ไปไปที่รักอดใจไม่ไหวละ
ไปไปเราก็อดใจไม่ไหวละ
พวกแกไปก่อนนะ เดี๋ยวเราตามไป ทำไมมึงยังไม่ไปอีก
มันต้องคิดทำเรื่องไม่ดี ไม่ได้ละตั้งกล้องไว้ห้องดีกว่า แล้วมิงทำไหมไม่ไปละ
เออ กูไปก็ได้
ตั้งกล้องไว้ห้องดีกว่า ต้องมีเรื่องไม่ดีแน่
สนุกจังเลย
ใช่ตอนสนุกมากอ
เดี๋ยวฉันมานะ ไปเข้าห้องน้าก่อน
โอเคเดี๋ยวพวกเราก็ขึ้นไปแล้ว
อีฝนมึงเนี่ยกูเริ่มไม่ชอบมึงละ กูทำให้ทุกคนเกลียดอีอุงเอิงได้มึงนี้ก็ไม่อยากเลย เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู เดี๋ยวมึงได้รู้ว่าใครเป็นใคร เอ๊ะนี้มันแหวนเพชรใคร นึกอะไรสนุกละ มึงโดนจับแน่อีฝน
สามสิบนาทีต่อมา
ที่รักแหวนเพชรฉันหาย
หาอะไรนะลองหาดูดีลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
หาดูดีๆแล้วนี้คือแหวนเพชรที่แม่ซื้อให้ราคาห้าล้านกว่า
สงสัยจะมีคนขโมยแน่เลย
ใครกันเนี่ยกล้าทำ
ฉันสงสัยอีฝน ฉันเห็นมันออกห้องคนสุดท้าย
อย่าใส่ร้ายกันนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครใส่ร้าย นี้ใช่แหวนเธอใช่ไหมตุกตา
ใช่เลย ไม่จริงฉันโดนใส่ร้าย
ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกล้าทำ เราเป็นเพื่อนกันหลายปี
ไม่เชื่อใจเราเลยเหรอ
เดี๋ยวฉันโทรแจ้งตำรวจเอง
โทรเลยจะได้รู้ใครหัวขโมยกันแน่
สวัสดีครับผมได้รับแจ้งว่ามาจับขโมย
จับมันเลยคุณตำรวจ
เดี๋ยวก่อนฉันมีหลักฐาน
หลักฐานอะไรของมึง
ทุกคนดูฉันได้ตั้งกล้องไว้ก่อนออกจากห้อง
ทุกคนกำลังดูวิดีโอ
อีอุ้มนี้มิวปั่นหัวพวกกูหรอเนี่ย ทุกอย่างมึงโกเลยใช่ไหมรวมถึงเรื่องอุงเอิง
เออคือทุกอย่างกูโกหกทั้งหมดก็กูแค่อยากให้พวกมึงรักกูบ้างไม่ใช่อะไรก็อุ่งเอิง
แต่มึงไม่ควรใส่ร้ายเพื่อนแบบนี้
แล้วจะทำใหม่กูสนุกสะใจ
สะใจงั้นเหรอมึงโดน
โอยมิงถีบกูทำไมอีฝน
นี่คือลูกถีบที่มึงทำให้พวกกูเข้าใจอุ่งเอิงผิด
ใช่ใช่กูต้องเสียเพื่อนดีๆไป
จับมันเลยคุณตำรวจ
เดี๋ยวกูก็ได้ออกมาพ่อกูรวย
ผมขอจับคุณไป
นี้พวกเราจะเอายังไงดี
เราต้องรีบไปขอโทษอุ่งเอิงเดี๋ยวนี้
ใช่เลยเราควรจะไว้ใจเพื่อนเราที่สุด
งั้นเรารีบไปกันเลย
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับคุณป้ามีอะไรหรอครับ
คือคุณอุ๋งเอิงฝากให้ป้ามาส่งจดหมายให้พวกเธอ
แล้วองเอิงไปไหนหรอ
อ่านดูเองนะป้าหมดหน้าที่ละ
อะไรหรอมาเดียวเราอ่านให้ฟัง
สวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน สวัสดีนะฝนเพื่อนรัก โดเพื่อนรัก ตุกตาเพื่อนรัก ฉันรักทุกคนนะหากทุกคนได้อ่าน จดหมายนี้ แสดงว่าเราอาจจะไปอยู่ ที่ไกลแสนไกล ไม่ต้องตามหานะ เราได้หมดห่วงและหวังว่าทุกจะไม่ลืมเรา เราสุ่มเวลาได้เจ็ดวันวันนี้ คือวันสุดท้ายของเรา หวังว่าทุกคนจะรู้ความจริงแล้ว ว่าเราโดนใส่ร้ายไม่ต้องโทษ ตัวเองนะที่ไม่ไว้ใจเรา เราไม่เคยโกรธทุกคนเราลาก่อน รักทุกคน อุ่งเอิง สุ่มพลังเหรอเนี่ย ไม่สุ่มได้ไหม ฉันต้องได้อันที่แย่ที่สุดแน่เลย
ลองสุ่มดูก่อนสิ
ก็ได้หวังว่าจะได้อันดีๆบ้างนะ ฮันนี่เราได้พลังอ่านใจเหรอเนี่ย นี่มันพลังที่หายากเลยนะเนี่ย สงสัยวันนี้ฉันจะเป็นลูก รักระบบซะแล้ว ไปถามเพื่อนในกลุ่ม ดีกว่าว่าได้พลังอะไรบ้าง ก่อนที่ทุกคนจะไปรับ ชมเรื่องราวของฉัน ฝากทุกคนช่วย กดไลค์กดแชร์ ติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ไปรับชมพร้อมๆกันเลย
หายไปไหนมาหรอลีเดีย
เออคือเราไปสุ่มพลังมาอะ มีอะไรเหรอ
ฉันว่าจะชวนเพื่อน ใหม่เข้ากลุ่มอะ
ขอคุณดีๆหน่อยนะ ไม่ใช่ เอามาแบบละครสั้นนะ
ฉันไว้ใจเธอไอรินเธอคงเลือก คนไม่ผิดหรอก
สวัสดีทุกคน
สวยน่ารักดีนะเนี่ย
ขอบคุณนะ วงเล็บเปิดกลุ่มนี้คงจะมีคนดีๆแน่เลย ดีใจจังวงเล็บปิด
สงสัยจะเป็นคนดี แน่ๆเลยคิดแบบนี้
เรามาแนะนำตัวกันเถอะ พร้อมบอกพลังที่ได้กัน
ใครจะเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อนก็ได้ ผมชื่อโนอาอายุ สิบแปด ปี สุ่มพลังได้บินได้
โห เท่วะ
ฉันชื่อไอรินอายุ สิบแปด ปี สุ่มพลังได้มองทะลุแต่แค่สิงของนะ
เกือบจะดีแล้วว่าไหมฮ่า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 
ใช่ใช่ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันชื่อยูริอายุ สิบแปด ปีสุ่ม พลังได้หายตัวได้ถ้าใครคิดถึงก็จะไปหาคนนั้นทันที
สุดยอดมากเลย
ก็งั้นงั้นปะ
ฉันชื่อ
ฉันชื่อมีนาอายุ สิบแปด ปี ฉันสุ่มได้พลังอ่านใจคนได้
โหจริงดิมีนานั้นคือพลัง ที่หายากที่สุดเลยนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วก็ฉันคือลูกรักระบบเนี่ย
ทำไมมีนาต้องโกหกด้วยวะ พลังนี้ฉันสุ่มได้ใช่ไหม ได้แค่คนเดียวเท่านั้น
แล้วเธอและลีเดียสุ่มได้อะไรหรอ
เออ คือฉันสุ่มได้
รีบบอกสิลีลาอยู่นั้นนะ
เฮ้ยมีนาใจเย็นหน่อย สินั้นลีเดียเพื่อนเรานะ
ไม่เป็นไรนะลีเดียถ้าเธอพร้อมพร้อมวันหลังค่อยบอกก็ได้
ขอบคุณนะยูริ
สงสัยจะได้พลังกากตอนแน่เลย
อย่าไปว่ากันเลยนะมีนา
เสือกมึงแค่เด็กใหม่ไม่มีสิทธิ์จะออกเสียง
อ้าวมีนาทำไมพูด แรงแบบนั้นไม่ดีเลยนะ
ใช่มีนาขอโทษยูริเดี๋ยวนี้
ไม่ใครจะทำไหมเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ เราขอโทษนะมีนาถ้าทำให้ไม่สบายใจ
ทำไมมีนาเป็นแบบนี้ ลองอ่านใจหน่อยละกัน
วงเล็บเปิดไอ้พวกโง่หรอกแค่นี้ก็เชื่อส่วนมึงอีลีเดียกูจะทำให้ทุกคนเกลียดมึงให้ได้วงเล็บปิด
นี่มีนาเป็นคนแบบ นี้เองเหรอเนี่ย มามาพวกเรามาเล่น เกมกันเถอะ
ก็ดีนะจะได้คลายเครียด
เล่นแมปอะไรดีละ
ถามยูริละกันเขามาใหม่ ตามใจหน่อย
เออคือตามใจพวกเธอเลยเราเล่นได้หมด
นั้นเราเล่นแมปสี่คนนะ
แต่เรามีห้าคนนะ
ใช่เรามีห้าคนนะมีนา ลืมแล้วหรอ
ไม่ลืมหรอกกอลีเดียไม่ต้องเล่นไง
อ้าวนั้นเพื่อนเรานะ
ก็ได้พวกเธอเล่นกันก่อนนะ
งั้นก็เล่นกันเลย
อะไรกันวะงั้นเราเล่นสามคนนะ
โอเค
โอเค
สามสิบนาทีผ่านไป อ้าวยังไม่มีใคร มาหรอเนี่ย แม้พูดถึงก็มาเลยนะ ว่าแต่นายไม่ไปเล่น กับพวกนอนนั้นหรอโนอา
ไม่อาฉันออกไป คุยกับแฟนมา
อ๋อ ไทเลอร์สินะ ฉันละอิจฉาพวกมีแฟนจริงๆ
ว่าแต่เธอเธอจริงๆแล้วเธอ ได้พลังอ่านใจใช่ไหม
ฮะฮะ
ฉันรู้นะเพราะที่จริงแล้วฉันเห็น พลังบนหัวของทุกคน
เดี๋ยวจริงปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
บอกให้ก็ได้ที่จริงแล้วฉันเป็นลูกของราชวงศ์พอรู้ข้อมูลพอสมควร
เออ จริงดิ
แล้วทำไมเธอต้องยอมมีนาด้วย
ฉันไม่ได้ยอมหรอกฉันแค่อยากรู้ ว่าเธอจะโกหกได้นานแค่ไหน
งั้นหรอ ฉันพอจะมีแผนแล้วล่ะ
ยังไงหรอ โอเค ตกลงตามนั้น
สนุกมากเลย
ใช่สนุกจริงเธอ เล่นเก่งนะยูริ
กังรอฉันนี้แบกทุกคนเลย
เออทุกคนพรุ่งนี้มา เล่นบ้านผมไหม
ก็ดีนะจะได้เจอ หน้ากันสักที
ใช่ก็ดีนะจะได้เห็นหน้าของพี่โนอา วงเล็บเปิดแต่จะดีมากนะถ้าไม่มียายลีเดียไม่อยากจะเห็นหน้าเลยวงเล็บปิด
ฮันนี่เธอว่าไงนะ
หาอะไรลีเดียเธอพูดอะไร
ปะเปล่าเราแค่คิดเรื่อยเปื่อยเลย เผลอพูดออกมา
วงเล็บเปิดนึกว่าอ่านใจได้ซะอีกไม่ใช่หรอกมั้งวงเล็บปิด
เกือบแล้วเรา แผนที่ว่างไว้เกือบพัง เธอและยูริว่างไหมพรุ่งนี้
ว่างค่ะ แต่ไม่รู้ว่าไปทางไหนอะ
อ๋อ ง่ายนิดเดียว ฉันจะคิดถึงเธอนะ
หาอะไรนะ
ก็เธอมีพลังหายตัวได้เวลา ใครคิดถึงก็จะวับไปหาได้
วงเล็บเปิดเราก็นึกว่าจะคิดถึงเราจริงแอบเขินหน้าเนี่ยวงเล็บปิด ใช่แล้วลืมเลยฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เธอคิดอะไรกับเรานี่วิแต่ก็น่ารักดีนะ
โอเคตกลงตามนี้นะทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน
ตัดภาพมาที่บ้านลีเดีย พรุ่งนี้ทุกคนก็จะได้รู้แล้วว่ามีนาโกหก เป็นเพื่อนกันมานานไม่คิด เลยนะเธอจะเป็นคนแบบนั้น ช่างเถอะแต่ยังเรื่องดีๆบ้าง เพื่อนใหม่ ยูริน่า รักดีแฮะ
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เอานี่เธอลีเดีย
อ้าวนี่เธอยูริ
ฉันมาอยู่นี้ได้ไง หรือว่าเธอจะ
เออ คือ คือ เราแค่ลอง ทดสอบว่าเธอคิดถึง เธอจะมาจริงไหม
จริงเหรอ
จริงสิ เราแค่ทดสอบเฉยๆ โอ้ย ลีเดีย เอ่ยดัง เผลอไปคิดถึงเขา ดีนะเรามีพลังอ่านใจคนเดียวอะ ได้ผลจริงอะสุดยอดเลย
วงเล็บเปิดแต่ลืมบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดถึงแล้วไปหาได้ต้องมีความคิดแบบแฟนหรือชู้สาวจะบอกดีไหมช่างเธอเดี๋ยวเขาเสียหน้าวงเล็บปิด ทำไม่ทำหน้าตกใจอะ
เออ คือไม่มีอะไร แล้วเธอจะกลับไงล่ะที่นี้
นั้นสิบ้านก็ไกลว่ากลับคงไม่ได้
งั้นนอนนี้กับเราละกัน ก็ฉันเป็นพาเธอมาไง พรุ่งนี้เราก็ไปบ้านโนอาพร้อมกัน
จะดีเหรอ
จะเป็นไรเราผู้หญิง ด้วยกันนะ
วงเล็บเปิดหมายถึงกลัวจะห้ามใจตัวเองไม่ไหวอดีตวงเล็บปิด
อ่านใจคนได้นี้มันดีจริงๆ เอาหน้าแค่คืนเดียว ไปไปนอนกัน
ได้ค่ะ
Morning นยุริ
ค่ะคือเรื่องมื้อคืนนี้มันคืออะไรเหรอ
ไม่เป็นไรเรารับผิดชอบเอง มันห้ามใจไม่ไหวจริง ขอโทษนะ
คือเธอรักเราจริงหรือแค่อารมณ์ชั่ววูบ
รักสิ ไม่เคยเจอใครน่ารักเท่าเธออีกแล้ว และมีสิ่งที่ฉันจะบอกเธอ คือฉันได้พลังอ่านใจคนได้อะ
หาอะไรนะแล้วมีนาละ
เธอโกหกเรา วันนี้ละเราจะถามความจริงจากเขา
งั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมาเธออ่านใจเราได้ตลอดอดีต
ก็ประมาณนั้น รู้อีกว่าพลัง เธอไปหาได้เพราะคิดแบบแฟน หรือชู้สาวใช่ไหม
โอ้ยเราโดนซะแล้วแง่แง่
ไม่เป็นไรนะ เรารีบไปบ้านโนกันเถอะ ตัดมาที่บ้าน โนอา
นี่พี่โนอาทำไหมสองคนนั้นมาช้าจัง
กำลังจะถึงละ อดใจรอหน่อยนะ
รอจนเหนื่อยละมาจะด่าให้หยับเลย
ว่าไงนะมีนา
มาแล้วหรอทำไมมาพร้อมกัน หรือว่าพวกแกสองคน จะเป็นแฟนกันแล้ว
ช่างมันเถอะจะอะไรก็ช่างทำให้รอนานมาก
ไหนๆทุกคนก็มาครบละ ผมขอพูดหน่อยละกัน ทุกคนก็มีพลังกัน ทุกคนใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่โนอาสุดหล่อ
แต่มีนามีพลังที่สุดยอดที่สุดใน กลุ่มเราขอถามหน่อยสิ
ขามมาเลยพี่
อยากรู้ว่าพลังอ่านใจ เธอเป็นยังไงหรอ
ใช่ใช่นั้นสิเราก็อยากรู้
งั้นเธอลองอ่านใจเราหน่อยสิมีนา
เออคือเอออืมได้สิลองคิดดู
วงเล็บเปิดฉันหิวข้าววงเล็บปิด ฉันคิดอะไรลองว่ามาสิ
เออเธอกำลังคิดว่าง่วงนอน
ผิดนะ มีนาฉันคิดว่าหิวเขาต่างหาก
อืม เธอมันนี้แปลกๆนะมีนา หรือว่าเรื่องที่เธออ่านใจ เธอจะโกหกพวกเรา
ไม่จริงใช่ไหมมีนา
จริงแน่นอนเพราะฉันต่างหากที่ได้พลังอ่านใจ
ไม่ใช่นะลีเดียใส่ร้ายฉัน
งั้นเอาแบบนี้พวกเธอลองอ่านใจ ฉันดูสิว่าฉันคิดอะไรอยู่ถ้าใคร ตอบผิดก็คนนั้นโกหก
ได้สิ
นี่มันไม่จริงใช่ไหมมีนา เธอบอกพวกเขาไปสิ
เฮ้อฉันหลอกพวกแกเองแหละพอใจกันหรือยัง
จริงดีทำไม
แต่ลีเดียต้องโกหกแน่แน่เลยเชื่อฉันสิ
งั้นเราก็มาพิสูจน์กัน
นายบอกว่าคิดถึงแฟน อยากโทรหาแฟนมาก และคำนั้นไม่ขอพูดละกัน
ถูกต้องโอยฉันคิดถึงจริงๆนะเนี่ย
วงเล็บเปิดฮานีพี่โนอามีแฟนแล้วหรอมันเป็นใครวงเล็บปิด
ก็มีแล้วละสิ อีกอย่างเขาชอบผู้ชายอ่ะ เออ อันนี้พูดให้มีนานะ
สรุปมีนาโกหกจริงหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ ไล่เธอออกจากบ้านเลย
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวไปเองพี่โนอาค่ะถ้าเลิกกับแฟนวันไหนทักมาได้ตลอดนะ
แม้ใครอยากจะทิกมึงอีกรีบ หนีไปเดียวจะโดน
จบสักที่ไม่คิดเลยนะว่า มีนาจะเป็นคนแบบนี้
จบแล้วนะทุกคน ถ้าทุกคนมีพลัง พิเศษทุกคนอยากได้พลังอะไร คอมเมนต์บอกหน่อยนะ